กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นนายจ้าง ฝันเห็นลูกจ้าง การฝันเห็นนายจ้างหรือลูกจ้างนั้นคำทำนายฝันได้ตีความหมายเอาไว้แตกต่างกัน ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันเห็นนายจ้างคำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะมีรายได้เพิ่มเข้ามามากขึ้น แล้วคุณก็จะได้รับคำชื่นชมชมเชยจากเจ้านาย แต่ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันเห็นลูกจ้าง หรือฝันเห็นลูกน้องเก่าคำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ ภายในเร็วๆวันนี้ เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นนายจ้างได้แก่ 48 488 848 เลขมงคลถ้าหากว่าคุณฝันเห็นลูกจ้างได้แก่ 89 889 898